สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบเล่นโดรนทุกท่านนะครับ ผมคมสันนะครับ จากร้านมิวกะแมคทอยส์ครับผมวันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้ก็มี เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Max เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานก็รีวิวเจ้าตัว เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Max ที่เพิ่งซ่อมกล้องไปนะครับ แล้วก็รีวิวเกี่ยวกับการเล่นแบบ Combo Set ควรระวังจุดไหนยังไงนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุดนะครับ ที่ผมเจอหลาย ๆ ท่านนะครับ ทักผมมาแล้วก็ถามผมมานะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ใช้วิธีนี้อยู่นะในการดับเครื่องของโดรนนะครับ ผมจะมาอธิบายว่ามันมีข้อดีข้อเสียข้อเขาเรียกว่าโอ้เดี๋ยว ผ้าม่านหลุดขอโทษ โถชีวิต เอากระดาษกาวแปะตู้กระจก ไม่งั้นแสงมันมันล้น โอเค แสงมันโอเวอร์เพราะว่าอยู่ข้างนอกมันแสงแดดแทงเข้ามา โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว เจ้าตัว เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Max หรือว่าโดรนที่มันเล่นแบบระบบ จี พี เอส แล้วก็มีบอร์ดนำทางนะครับ บอร์ดนำทาง เพราะพวกนี้มันจะมี gyro ที่อยู่ในตัว อันนี้ผมหยิบเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งมานะครับ ลำนี้เป็นของพี่ เมื่อวานของคุณปังนะครับ ที่หยิบมา ลำนี้เป็นของพี่ธนวัฒน์นะครับ ธนวัฒน์ใช่ไหมผมไม่น่าจะพลาด คุณธนวัฒน์นะครับ เขียนมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเอกสารมาให้อย่างนี้เลย บอกว่าโดรนลำนี้นะครับ ซื้อมาวันแรก มอเตอร์มีปัญหา ขาหลังซ้ายมันไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ดีลกับทางเจ้าของนะครับ พอดีลกับทางเจ้าของหมายความว่าทางเจ้าของหรือร้านค้าที่ส่งมาเอ่อมันค่อนข้างจะวุ่นวายในการเอ่อส่งเคลมหรือว่าจะส่งคืนนะครับ ผมก็เลยถามพี่แกว่าเอ่ออันนี้อยู่ที่พี่ว่าพี่สะดวกแบบไหน ถ้าจะส่งมาให้ผมเช็ค ผมก็เช็คให้ได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้ซื้อจากผม ผมก็เช็คให้ได้นะครับ ส่งมาเช็คได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ส่งมาให้เช็คนะครับ ปรากฏว่าลำนี้นะครับสายมันหลุดนะครับ ก็คือสายที่เป็นตะกั่วนะครับ สายตะกั่วของเจ้าตัวสายสัญญาณที่เข้ามาหาชุดมอเตอร์มันหลุดนะครับ อันนี้ก็ทำการแก้ไขแล้วก็ทดสอบบินให้เรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ ผมจะมาเล่าถึง สิ่งที่ผมจะพูดนะครับ ในตอนนี้ก็คือ เทคนิคการดับเครื่องที่หลาย ๆ ท่านใช้กัน เทคนิคการดับเครื่องถูกไหมโดรนที่มันมี จี พี เอส แล้วก็มีระบบบอร์ดนำทางที่อยู่ข้างบนนะครับ บอร์ดนำทางนะครับที่อยู่ข้างบน โดรนพวกนี้นะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้มันจะทำงานในกรณีที่เราบิน โดรนนะครับ เวลาบินชุดขึ้นจากพื้นปุ๊บสูงสองเมตรปุ๊บสูงสองเมตรนะ โดยประมาณสองเมตรปุ๊บตัวโดรนมันจะรักษาสมดุลของมันเองนะครับ ด้วยระบบ จี พี เอส และก็ระบบ Navigator ก็คือตัวนำทางนะครับ เราจะมองเห็นว่าในจอมอนิเตอร์ที่เราเวลาเล่นมันจะมีลูกศร ลูกศรชี้ถูกไหมฮะลูกศรชี้ว่าโดรนมันหันหน้าไปทางไหน ไอตัวนั้นมันจะมีบอร์ดหนึ่งที่อยู่บนนี้นะครับ อยู่ในนี้นะครับ แต่มีหลาย ๆ ท่านใช้หลักการในการดับเครื่องนะครับ โดยการพอเวลาโดรนเล่นเสร็จแล้วนะได้เล่นเสร็จแล้ว เอาโดรนลงมาจากวื้อลงมาแล้วก็เอามือรับฟับอันนี้ผมอธิบายช้าๆนะ โดรนลงมาแล้วเอามือรับฟับพอรับเสร็จปุ๊บพอเวลาจะดับเครื่อง ก็จะใช้หลักการหงายโดรนชึบโดรนมันก็จะดับโดยอัตโนมัติ ทุกคนก็จะเข้าใจว่านี่คือการดับโดรนที่ดีถูกไหมนี่คือการดับโดรนที่ดี ผมจะบอกว่า โดรนนะครับ ทุกวันนี้ที่เป็นระบบ จี พี เอส แล้วก็ระบบนำทาง ทุกลำนะครับ มันมี Emergency Stop สองจุด จุดที่หนึ่งก็คือรีโมทที่คุณคุมมันอยู่ จุดที่สองก็คือตัว Navigator ที่รักษาสมดุลของมอเตอร์สี่ตัว ถ้ามันเอียงเกินองศาที่มันทำงาน มันจะดับตัวมันเองนะครับ เป็นปกติของเขา เพราะในกรณีที่คิดตามผมนะ ในกรณีที่เราเล่นโดรนอยู่นะครับ ลมไม่แรง ดูตามนะ ลมไม่แรง โดนกระโชกปุ๊บ ฝั่งนี้ โดรนก็จะมีโอกาสแถนะครับ หรือว่าถลามาทางนี้ปุ๊บ หรือโดนฝั่งนี้ก็จะถลามาทางนี้นะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เล่นแล้วกรณีพายุกระแทกแรงๆ โดรนนะครับที่ท่านเล่นอยู่ มันมีโอกาสเจอลมตีลักษณะนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่า over นะครับ เกินเกินสี่ห้าองศาที่มันทำได้ ฟึบ โดรนมันจะดับ มันจะตัดตัวมันเอง เพราะว่าถ้ามันไม่ดับตัวมันเอง ลมที่มันดึงตัวเองเนี่ย มันจะทำให้ตัวมันน่ะ ถูกไหมครับ เอาตามกลศาสตร์ หรือที่เราคุยกันคลิปก่อนหน้า ลม มันจะโดนดันลงข้างล่าง เพื่อจะยกโดรนขึ้นถูกไหม พอเวลาเจอลมแรงๆมา ด้วยลมของอพายุหรือลมแรงๆที่อยู่บนอากาศที่เราบินโดรนอยู่นะครับ กระแทกปุ๊บ มันหงายปุ๊บ แล้วมอเตอร์เนี้ยมันโดนถีบอยู่แล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันหงายออกงี้เลย แล้วเครื่องถ้ามอเตอร์มันไม่ดับ มันก็จะดิ่งลง ดิ่งลงเลยนะ ดิ่งเสร็จปุ๊บเขาเรียกอะไร มันดับเครื่องชนแบบ มันไม่ใช่ดับเครื่องชนอ่ะ มันคือแรงพุ่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะที่จะลงพื้นอ่ะ ใช่ไหมครับ วืด ปึ้ง พัง ฉะนั้นตัวเนี้ยมันเป็น emergency stop ที่หลายๆท่านใช้ในการดับเครื่อง บินโดรนมาจับปุ๊บจับหงายเครื่องดับนะครับ อันนี้คือเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟัง แต่สิ่งที่ผมจะบอกตัวที่อันตรายที่สุดในการดับเครื่องแบบนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มอเตอร์ gimbal มันทำงานเยอะมาก แล้วระบบของมันอ่ะ มันยังไม่ได้ reset ตัวเองก่อนที่จะดับ สังเกตว่าเวลาเราบินโดรนมาปุ๊บ แล้วเราลงจอด เราจะต้องดันรีโมทอย่างน้อยๆสามวินาที ดันค้างไว้เพื่อที่จะให้มอเตอร์สี่ตัวเนี่ยมัน stop ตัวมันเอง โดยอัตโนมัติ ถูกไหมครับ มันไม่ใช่ลงมาปุ๊บตุ๊บจอดปั๊บ มันไม่ใช่ พวกนี้จะลงมาปุ๊บ แล้วก็อยู่กับพื้นสักระยะหนึ่ง จนเราดันจอยอ่ะให้มันนิ่งจริงๆอ่ะสามวิ มอเตอร์ทั้งสี่ตัวมันถึงจะดับ ใช่ไหมครับ ฟึบมันก็จะดับ แต่ถ้าสมมุติว่าท่านดับแบบมือฟึบอย่างนี้ ในกรณีที่ท่านดับแบบนี้ ท่านจะมองเห็นว่าหน้าเลนของกล้อง อันนี้คือปัญหานะ หน้าเลนของกล้องมันจะหงายตัวเองขึ้นมาหนี แล้วมันจะสั่นตลอดเวลาที่ท่านดับ แล้วท่านก็จะเข้าใจว่านี่คือการดับที่ดี แต่ผมจะบอกว่าโอกาสที่จะทำให้ชุด gimbal แล้วก็บอร์ดของเจ้าตัว gimbal เสียเนี่ยเยอะมาก นะครับ เยอะมาก เพราะว่ามอเตอร์มันโดนกระชาก ด้วยกระแสที่สูงขึ้น โดรนบินอยู่อย่างนี้ อยู่ดีๆ ท่านไปหงายอย่างเงี้ย หน้าที่ของมันอ่ะ มันจะต้องผลักตัวเองเพื่อที่จะกลับ ของชุดนี้นะ เพื่อที่กลับ โดนตัดระบบ โดนตัดระบบ ยังไม่ได้ reset ตัวเอง ตัดระบบ มันก็เหมือนกับที่เราบอกว่า เอ่อคอมพิวเตอร์ อยากจะ shutdown ง่ายๆ ชักปลั๊กเลย อารมณ์เดียวกันครับ อารมณ์เดียวกันเลย ชักปลั๊กเลย อะไรที่ run อยู่ไม่รู้พัง แต่ถ้าอยากจะเล่นนานๆนะครับ เอาตาม step เขานะครับ ตรงมาจอดฟึบดันจอยให้อยู่ค้างกับที่ สาม วิเครื่องมอเตอร์ดับปกติชุดกิมบง gimbal reset ตัวเอง จุ๊บจบเก็บพับใส่กระเป๋ากลับบ้านเนาะก็จะประมาณนี้ คลิปนี้เอาแค่นี้ คลิปหน้าเดี๋ยวมาว่ากันต่อ เดี๋ยวผมจะหาเทคนิคแล้วก็วิธีดูแลรักษานะครับ แล้วก็ การป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบินไกลๆแล้วกลัวอะไรนะครับ แล้วก็บินยังไงโดรนถึงจะไม่หาย ซึ่งตัวผมเองก็ทำหายไม่รู้กี่ลำนะครับ แต่ผมก็ว่าเทคนิคนี้ก็น่าจะอยู่รอดและปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปตามกันทีละคลิปนะครับ ก็ท่านไหนสนใจก็อยากจะได้ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อทักทายได้นะครับ มีขายนะครับ <laughs> มีขายเหมือนกันนะครับ หรือท่านไหนที่เล่นอยู่นะครับ จะส่งซ่อมก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับ จบแล้วคลิปนี้โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ